สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเห่อของที่ช็อปมาจากญี่ปุ่น
ไม่ ไม่
เหมือนไปเจเล้งมา <laughs> มีจากขนมนะคะ ก็ใครไปญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้สึกว่าเครื่องสำอางมันเลิศ ก็หลายคนก็จะไปบ้าช็อปเครื่องสำอาง ซึ่งของทรายอะไอที่มีอยู่ในกลัว
พอละ
พอเถอะชาตินี้ก็ใช้ไม่ทันละ
เอาไปขายที่ญี่ปุ่นยังได้อะ
<laughs> น่าเกลียด ก็เลยไม่ค่อยอินกับเครื่องสำอางมากนะคะ แต่ก็มีสอยมาบ้าง ของมันก็น่าเล่นน่าลองอะเนอะ จะมาเปิดถุงให้ดูกัน ซึ่งตัวเองก็จำไม่ได้นะ <laughs> ว่าซื้ออะไรมาถือว่าเปิดไปพร้อมกันเลยละกัน สำหรับอันไหนก่อนดี ถุงนี้ละกันอะถุงนี้นะคะ ร้านมีเนะมั้ง อยู่นู่นเรียกมีแน่ มีแน่แน่ <laughs> เป็นร้านขายยาเหมือนกันเหมือนมัตสึโมโตะนะคะ ข้างในก็สอยอะไรมาบ้าง สิ่งแรกเลย นี่ กันแดดนะคะ ยี่ห้อญี่ปุ่นมากนีเวีย
โอ้
<laughs> บ้าก็มัน made in Japan คือได้ลองเนื้อแล้วมันเป็นเนื้อ water gel
อืม
ซึ่งเนื้อลื่นลื่นมากแล้วก็แห้งสนิทไม่เหนอะหนะเลยอะแล้วที่สำคัญมันถูก <laughs> รู้สึกแบบถุงเนี้ยถุงเป็นถุง refill นะ
อ่าฮะ
มา
เฮ้ยหน้าตาดูดีอ่ะ
600 เยน6 38 180 บาทอะไรเงี้ย
น
ทาตัวนะ
ี่
เราก็เน้นคุ้มค่าซื้อมาลองใช้ อันนี้ SPF 50 อันถุงจะ S
33
33 แต่ PA เขา3 บวกไง
บวกบวกบวก
ถ้า PA 3บวกโอเค เพราะค่า SPF 30 จริงๆ มันพอแล้วแหละ อันนี้ 50 ก็ซื้อมางั้นๆแหละ ต่อมา อันนี้ซื้อมาฝากซิน
อืม
คือก็ไม่รู้ว่าอะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> ให้ดูหน้าเป็นฟองๆแบบนี้ ข้างหลัง นี่มีวิธีให้ดูให้ใช้ ลองดูดิ <laughs> มันเป็น sparkling gorgeous <laughs> เอาเทใส่น้ำแล้วมันจะเป็น ฟองฟู่ๆอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเอาหน้าจุ่มลงไป
ประมาณว่าเหมือนเพิ่มออกซิเจนให้หน้า
เขาให้เอาหน้าแช่ไว้ชั่วโมงหนึ่ง
บ้าแล้วอันนั้นฝึกความอดทนแล้ว
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดูมันน่าจะเพิ่มความ fresh เนอะ
เดี๋ยวลองดู
ลองเล่นเราเอามาบอกว่าเป็นไง อ่ะ แล้วก็อันนี้เพื่อซินอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เหยียบมาใกล้หน่อยมะ มองไม่เห็นเลย
อ่ะ อ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็น
มันน่าลองดี
คอลลาเจนเซรั่มบาร์ ไว้ทาใต้ตา
เจ๊ลองปาดเนื้อมันทาแล้วผิวมันจะแบบเรียบๆลื่นๆอ่ะ
เป็น
คล้ายๆซิลิโคนมั้ง แต่ไม่ใช่คอนซีลเลอร์
เหมือน eye cream ป่ะ
เป็นตัวบำรุง ใช่เป็น eye cream
เป็นคอลลาเจนบำรุง
something ประมาณเดาว่าประมาณนั้น
แพ็กเกจแบบว่าอังกฤษเอ้ยญี่ปุ่นล้วนอะ
ก็ทุกอันก็ญี่ปุ่นล้วนอ่ะ
เนาะ ก็มีภาษาอังกฤษอยู่นิดนึงแค่นี้แหละ
แล้วก็อันนี้นะคะ ยาหยอดตา หลายคนจะไปซื้อยาหยอดตาเป็นขวดเล็กๆ ซึ่งยาหยอดตามีประมาณแสนกว่ายี่ห้อเลือกไม่ถูก ก็เลยซื้อเป็นแบบหยอดแบบเป็นอันๆอย่างนี้นะคะใช้ชอบใช้อย่างนี้คือมันหยอดแล้วก็ทิ้งได้เลย ไม่ต้องมานั่งเก็บไม่ต้องกลัวว่าสะอาดไหมหนึ่งหลอดเปิดใช้ให้หมดในวันเดียวนะคะ
อืม
ถ้าใช้ไม่หมดต้องทิ้ง ซึ่งพวกยาหยอดตาอย่างนี้ถามว่าจำเป็นไหม ถ้าตาไม่แห้งไม่ต้องหยอดไม่จำเป็นค่ะ
นี่อะไรอ่ะ sponge cleaner ทำความสะอาดฟองน้ำเอาของคาเนโบ
บ้านเราไม่มีนะ เอาไว้ทำความสะอาดฟองน้ำ เวลาซักฟองน้ำ
ขวดน่าใช้มากเลยอ่ะ
เอาว่าแพ็กเกจเห็น
เห็นของญี่ปุ่นแล้วแบบ พูดเหมือนได้ไปเปล่าไม่ได้ไปมาช่วยเขาลื้อแต่แบบน่าใช้ทุกอย่างเลย
กรี๊ด <laughs> ก็อ่ะ อันนี้ของฝากซินเหมือนเดิม
อันนี้คืออะไร
คอเฟดองไง
อ้ายกรีด บอกว่าเป็นอายไลเนอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวทิ้งเลย เป็นอายไลเนอร์ที่ไม่ได้ซื้อเองอ่ะได้มาแล้วก็ยึดเลยเจ้าของไม่ได้ใช้เรายึดไว้ใช้คนเดียว
แล้วนางบอกใช้ดีมากแต่
กรี๊ดมากโหยเยี่ยมอ่ะ
ไม่เคยได้ใช้ นี่คือไส้ เป็น <laughs> มีตัวแท่งอยู่แล้วนี่ ก็เลยซื้อไส้มาเปลี่ยนให้
ใช่มันเป็น refill ตัวนี้เป็นไส้
บ้านเราก็มีขาย
เดี๋ยวหยิบแท่งมาให้ดู
บ้านเราก็มีขายนะ แต่ว่าอันนี้ถูกกว่าก็เลยสอยมา นางไปหยิบแท่งมา เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นก่อน อันนี้ก็ basic ทั่วไปค่ะ แผ่นรองแปะรองเท้าใส่ก็ซื้อมา มันน่าใช้ดี แล้วก็อันนี้เป็น hand cream ลองแล้วชอบคือกลิ่นมันหอมมากนะคะ คือ Honey Milk
มาแล้ว นี่แท่งมันเป็นอย่างนี้ นี่
ก็คือหาซื้อได้บ้านเรานั่นแหละ
อย่างนี้
หัวมันเรียวมาก
เลิศมากขอบอกนี่
ใช้ดีมาก ซึ่งคนนี้ตัวเองไม่เคยได้ใช้
ปื๊ส โอ้โหกรี๊ด
อันนี้คือไส้เปลี่ยน ฉันไม่เคยได้ใช้อะของดีอะมันยึดหมดอะ แล้วก็อันนี้คาเนโบนะคะ
เวอร์ปะ
ดินสอเขียนคิ้ว เป็นอันที่ไม่มีในบ้านเราเหมือนกันอะ เป็นคาเนโบมีเดีย เอ็มมีเดียอะไรสักอย่าง คาเนโบเขามีของในเครือเยอะมากอะ
หมดแล้วใช่ไหม
อวดละหย่อน หมดหนึ่งถุง เย้
อ่ะอันนี้
อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คอนแทคเลนส์ ได้ซื้อคอนแทคเลนส์จากญี่ปุ่นแล้ว จะบอกว่า ในร้านยาเขาจะมีขายเฉพาะแบบที่ไม่มีค่าสายตานะคะ แล้วก็เวลาซื้อเนี่ยเขาจะให้กรอกชื่อแล้วก็ชื่อที่อยู่ด้วย ถ้าพนักงานพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วเราสื่อสารกับเขาไม่ได้เขาจะไม่ขาย
อ้าว
ร้านแรกที่เข้าไปเลือกดิบดีเลือกเสร็จวางปุ๊บเขาก็เอาเอกสารภาษาญี่ปุ่นมากองให้ แล้วให้กรอก
อืม
แล้วเราก็สื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง เขาเลยทำท่าอย่างนี้ใส่เรา
<laughs>
แล้วเขาก็ส่ายหัว สรุปคือซื้อไม่ได้ไม่ขาย แต่อันนี้ซื้อในมัตสึโมโตะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าให้กรอก name แล้วก็ address ก็เลยกรอกตามเขาว่าแล้วเขาก็ยอมขายมา ซึ่งคอนแทคเลนส์ที่ญี่ปุ่นสวยสวยมากอะ่ะ มีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ แล้วก็มันสีมันสวยจริงๆ อันนี้เป็นแบบ one day แล้วก็อันนี้เป็นแบบรายเดือนนะคะ แต่ว่าราคาแรงจะอยู่ที่ประมาณแบบ คู่ละประมาณ 600ถึง900 หรือถึง 1,200 เลยอะแพงแพงแต่ว่า นะ อยากลองเล่นเราก็ซื้อมาลอง
อันนี้ Eye and Lip Remover ไม่ใช่ Remover ธรรมดานะคะ ต้องนี่ Perfect Remover ด้วย
เอาเหรอ ไม่รู้ว่ามัน perfect นะเนี่ย
<laughs> ของ Shiseido
มันเซลล์
อ่า
ก็เลยซื้อมาเพราะมันลดราคา แล้วก็กันแดดที่เรารู้จักกันดีนะคะ Anessa มันก็ลดราคาอีกเช่นกัน เป็นตัว Perfect Gel เนื้อเจล SPF 50 ไม่เคยลองหรอกเห็นมันลดราคา
อันนี้เป็น Lip Care นี่
เอออันนี้แพงนะ 1,500 กว่าเยนประมาณ 400-500
อันนี้ก็ไม่ใช่ Lip Care ธรรมดาอีกเป็น Special Lip Care ของญี่ปุ่นนี่เขาแบบว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
อันนี้ perfect อันนี้ special เห็นมันน่าใช้ดีอ่ะ
อันนี้
อ๋ออันนี้สีสวยมาก
Double Color Lipstick Lipstick
ลิปสติก
Lipstick
เอา accent ให้เขาด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ของ
เอาก็มันก็เป็น stick ไงทำไมอ่ะ
Love Sugar นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ซื้อมา นี่ขนาดไม่บ้าเครื่องสำอางนะ <laughs> ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้
เอ้ยเก๋อ่ะมีสองสี
ในแท่งหนึ่งนะคะ
มองเห็นไหมเอ่ย
เซนปิดหน้าหน่อยมันไม่ ในแท่งหนึ่งมันจะมีสองสีอะแล้วเวลาทาก็คือเหมือนเราทาไล่เฉด
ผสมอ๋อ
ไม่เหมือนเราทาไล่เฉดอะก็เอาสีเข้มไว้ขอบในหรือไว้ขอบนอกก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็ผสมมา
อือฮึ
สีนี้เป็นโทนเบจทาออกมาปาดให้ดูเลย งามค่ะงาม ลองแล้วแบบใส่ชอบปากนูดอยู่แล้วไง อันเนี้ยทาแล้วแบบสวยไหม
เอ้ยสีสวยอ่ะ
สีสวยมาก นี่ สีงามมากนะ เห็นปุ๊บก็เกิดอาการกรี๊ดเอาไม่เอาลองสักแท่งก็ได้วะ มา แล้วก็อันนี้นะคะ
ยังไม่หมด
คอนซีลเลอร์ของ e s p r i c เอามาของ Shiseido แหละ เอามาทา เก็บขอบปากเวลาจะทาสีลิปให้เห็นชัดนะคะ จริงๆมันเอาไว้ทาตาปกติแหละ แต่ลองสีเฉดแล้วเอามาทากลบปากแล้วดูโอเคก็เลยซื้อมา ส่วนอันนี้เป็นแป้งของ Integrate นะคะ ก็ซื้อมาทำไมไม่รู้ <laughs> คืองงๆ ปาดปาดงงๆ แล้วก็หยิบ
ซื้อมาให้น้อง บอกเขาไปซื้อมาให้น้อง
โอ้โหน้องได้ไปหลายชิ้นแล้วนะ ก็งงๆตัวเอง
อันนี้
อันนี้คือถุง Uniqlo <laughs> จัดการย้ายยักษ์ฝักใฝ่ อันนี้ไม่ได้ซื้อ อันนี้เวลาพักตามโรงแรมเขาจะให้พวกนี้ด้วย
โอ้ยให้จริงจังมากอ่ะ
เออ เป็นฟองน้ำไว้ถูสบู่อะค่ะ ไว้ขัดตัวนะ ได้ฟรีมา
นี่แล้วก็อันนี้
เออ อันนี้เก
พืชมันมีสองสีอ่ะ
๋ อันนี้เป็นแพ็กเกจ limited for สำหรับ autumn นี่ตรง หน้าตาเก๋ๆ อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็น original ของ เกียวโตนะ ถ้าจำไม่ผิดยี่ห้อเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย เป็นของฝากที่เขานิยมซื้อกัน ซึ่งอันนี้ซื้อมาเพราะว่ามันเก๋มาก มันคือสบู่ล้างหน้า
งง
ซึ่งซินแกะดูแล้วใช่ปะ
งงเลยเอานึกว่ากระดาษซับมัน
มันเป็นชีส
ใช่
แกะออกมาเหมือนกระดาษแผ่นๆนะคะ
เป็นแผ่น
ซึ่งเอาไว้ล้างหน้า เวลาใช้ก็คือใช้ทีละแผ่นเอาถูกับน้ำแล้วก็ล้างหน้าได้เลย
ใช้ทีละแผ่น ผสมน้ำปุ๊บล้าง
แต่ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่เห็น
แสนเก๋
แล้วแบบ เฮ้ย ซื้อ
นะ
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
อืม
อ่ะ แล้วก็
มา
พอตั้งแต่ไปญี่ปุ่นทุกคนจะเห็นเมคอัพของทรายนะคะ เสพติดขนตาล่างมาก ขนตาฟูฟ่องมาก ขนตาล่างนะคะ ที่ทรายกรีดมากก็คือของ Dolly Wink เบอร์นี้ยังไม่ได้ลองแกะใช้นะเบอร์ 5 แต่ที่แกะใช้ไปแล้วคือเบอร์ 8 เบอร์ 8 เลิศมาก แต่ว่าแกะทิ้งกล่องไปแล้วนะคะ อันนี้เบอร์ 5 ก็ น่าจะเลิศเช่นกัน ขนตาล่างเขาเก็บใช้ได้หลายรอบมากอะ แต่บ้านเราก็มีขายไม่ต้องไปซื้อนู่นก็ได้
อืม อ่า
ส่วนอันนี้ก็หน้าตาคุ้นเคย <laughs> ที่เขียนคิ้วของเคสนะคะ ที่ใช้มานานละ ถึงตอนนี้เปลี่ยนสีผมแล้วก็ยังซื้อสีเดิมกลับมาทำไมก็ไม่รู้ มันลดราคา
ดีแล้วดีแล้วมีคนใช้
<laughs> เออซินใช้ได้ไง
มี
มันลด 35% นะคะ ก็สอยมาด้วยอาการสิ้นสติ
นี่อะไรอ่ะ
โอ้โห ตัวดังเลยจ้า ซื้อมามากมายหลายอัน มันคืออันข้างหลังนะคะ แปรงของชิเซโดเบอร์ 131 ที่ฮิตติดลมบนใช้เกลี่ยรองพื้นเกลี่ย everything ทุกสิ่งอย่างได้ เดี๋ยวจะเอามาแจกในเพจให้เล่นอันหนึ่งอ่ะรอกันนะ
อ่ามา อันนี้กาวติดขนตาปลอมปะ
ใช่
อืม
ซื้อมาเพราะมันเขียนว่า number one ได้รางวัลของไอเนี่ยคอสเม่
จบ อ๋อ
อันไหนได้รางวัลมันก็ทำให้ดึงดูดความสนใจแม้จะอ่านไม่ออกแต่ก็น่าสนใจดี
อ่าฮะ หมดเครื่องสำอาง
อ่ะ มีเท่านั้นแหละ ทีนี้
ที่เหลือ
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปขนม
อ่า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 
นี่มีตุ๊กตา ได้กุ๊กกิ๊กก๊อบแก๊บมา ตุ๊กตาลาย หน้าตากวนตีนมาก
โอ้ยอันนี้มันน่ารักอ่ะหน้าโคตร
อันนี้ของเมบักซี่
หน้ามึนมากเลยน่ารักอ่ะ
ซื้อมาฝากบักซี่ ของน้องเมย์ของฝากน้องเมย์บักซี่นะคะ เป็นชิปหรือเดลก็ไม่รู้แต่หน้าตามันแบบอึนมากอะ เห็นแล้วซินบังหน้าตัวเองนิดนึงมันไม่ซูม <laughs> เห็นแล้วแบบกรี๊ดเลยอะหน้ามันแบบ มึนตึบ เดี๋ยวเอาไปให้นะน้องเมย์
อ่า อันนี้
แล้วก็อันนี้นะคะ น้องหมีดัฟฟี่โคตรน่ารักเลย ใส่ชุดกลาสีเรือ ราคาไม่น่ารักเลย 1,600 เยนตัวแค่นี้ ก็ประมาณ เกือบ500 บาทนะคะ แต่ก็เอาหน้าซื้อมา1ตัวของที่ระทึกนะจ๊ะ อันนี้เป็นพวงกุญแจแหละ ซื้อมาไว้ ของกรุบกริบก๊อบแก๊บนี่เป็นตัวหนังสือนะคะ แล้วก็มีมิกกี้เมาส์อันนี้ตัว S ก็ย่อชื่อทราย โอเค หมดแล้วล่ะ
อืม
ที่เหลือนี่แหละของใหญ่ที่
นี่
หมดไปเยอะมากอะ
อ่า
นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ นี่ประมาณเท่าไหร่หรอประมาณ 20% อะ ที่
ถึงเหรอ
30% ที่เหลือคือให้แคมป์เอากลับจันไปแจกญาติพี่น้องแล้ว
คือเต็มหนึ่งฝั่งกระเป๋าเดินทางกับอีกกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าแยกมาอีก
นี่คือที่เหลือไว้กิน หมดกับขนมญี่ปุ่นไปประมาณเป็นหมื่นอะ
นะ
<laughs> บอกแล้วว่าเป็นคนไม่อินเครื่องสำอาง
ไหนๆก็ไปแล้ว อืม
เปิดถุงขนมมาซิมถึงขั้นกับว่า
วีด
นี่เอามาขายหรือเพิ่งไปเจ๊เล้งมา คือเจ๊เล้งซื้อของเยอะมากนะคะ
อ่า
ก็อ่ะอันแรกก่อน basic เลย ก็ Royce นะคะ ทุกคนก็รู้แล้ว Potato Chip Chocolate นะ ก็เคยกินกันแล้วแหละ แต่ก็มันก็ซื้อมากินเล่นๆขำๆ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็
แล้วก็อันนี้
<laughs> โดโซ
อร่อยมากอ่ะชอบ
ไดโซมี
เพราะว่าเคยกินจากไดโซะนะคะ
แต่ไดโซ60 อันนี้ 30 บาท
อันนี้เท่าไหร่ 30
ก็เลยซื้อมากินที่นู่นแล้วกินไม่หมดก็เลย <laughs> ขนกลับมา
ไอเราก็นึกว่าตั้งใจซื้อมาฝากมา
เปล่ามันเหลือ
แล้วก็นี
ก็นี่
ช็อกโกบ
ภูมิใจนำเหนอีมากช็อกโกบีโลโก้แบบที่ชินจังกินเลยนะ หลายคนสงสัยใช้ซื้อมาเยอะมากอร่อยไหมไม่ก็เหมือนช็อกเหมือนไอ้นี่บิก้าบ้านเราอะ <laughs> คือช็อกโกแลตมันก็อร่อยดีค่ะ แต่ว่าซื้อมาเป็นของฝากมันก็แบบ
ต้องดูชินจังไปกินไปแล้วจะอินแบบเฮ้ยชีวิตนี้ฉันได้กินช็อกโกบี
เห็นไหมได้กินขนมแบบชินจังแล้วนะ
นะมันไม่ใช่แบบ
นี่กวาดมาหมดชั้นเลยนะ
นะ
แล้วเพื่อนคนญี่ปุ่นถามว่าซื้อมาจากไหน เขาไม่เคยเห็นขนมของชินจัง เพิ่งเคยเห็นที่เจซื้อมาครั้งแรก
อ้าว เอาละ
ภูมิใจมาก ฉันซื้อขนมที่คนญี่ปุ่นไม่รู้จัก
แล้วก็อันนี้ โคอาล่ามาชว้าว
เป็นเวอร์ <laughs> ชัน winter กล่องแบบ winter ซึ่งรสอะไรก็ไม่รู้ แต่ความที่ซื้อมาเพราะว่ามันเขียนว่าให้เอาเข้าไมโครเวฟ
ลอตเต้โคอาลามาชิ
เอาเข้าไมโครเวฟ
แล้วมันจะออกมาเป็นอะไรอ่ะ
กลายเป็นบุ้มกลายเป็นโกโก้คัน
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเวฟแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราจะบอกกันอีกที
เรียกรถโรงพยาบาลให้ด้วย <laughs> อร่อยมาก
แล้วก็อันนี้ของเมจิ
เมจิเป็นอันนี้เป็นของ autumn เป็นกล่องเป็นรูปใบไม้ร่วงนะคะ เป็นรส maple syrup อร่อยมากๆ จริงๆ ซื้อมา6กล่องแคมเอาไปแล้ว
อันนี้ ก็เมจิเหมือนกันมีเห็ดกับหน่อไม้
<laughs> ขนมมันคือช็อกโกแลตแหละ
ขนมเห็ดขนมหน่อไม้
อร่อยซิงเกิลบ้านเราก็มีขาย
อร่อยเคยกินเห็ดอันนี้
แต่ว่า2 รสนี้บ้านเราไม่มีนะ ซึ่งรสอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ ช็อกโกแลตแหละ
รสเห็ดกับรสหน่อไม้นะคะไม่ใช่นะจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่
บ้าเหรอ แล้วก็อันนี้ก็ basic มากเลยอะคิทแคทชาเขียว พอดีว่าซื้อเป็นลังแล้วมันถูก
แคท ป๊อกกี้รูปหัวใจด้วยนี่ไฮโซจริง
ป๊อกกี้ บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่
รูปตรงแท่งเขาจะเป็นรูปหัวใจนะคะ
ไม่เคยรู้ เอ้ย อ้าวเพิ่งรู้เนี่ย
อ้าว
ตอนซื้อมาไม่เห็นหรอก
โอ้
แล้วนี่ภูมิใจนำเหนอ มันม่วง มันม่วงญี่ปุ่นอร่อยมาก
นี่ลิ้นจี่กับอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เยลลี่ ลิ้นจี่ กับท้อพีช something อะไรสักสิ่งเห็นมันซื้อในเซเว่น
อันนี้ ช็อกโกแลตชาเขียว
ของเมจิ น่ากินดีอ่ะ ก็เลยซื้อมาลองกินเอง
ว้า
แล้วก็นี่ถั่วอร่อยมาก ซื้อในร้านขายของฝากตรงย่านอากิฮาบาระค่ะ ตุ้งเป็นถั่วเคลือบ อร่อยมาก ซึ่งจำไม่ได้ว่าอะไรเคลือบอะไร อันนี้เคลือบช็อกโกแลต แล้วก็มีเคลือบ คาราเมล แล้วก็นี้เคลือบชีสเค้ก อร่อย สุดๆซื้อมากินเองนะคะ
อืม ป๊อกกี้
รสเมลอน
เมลอน
อร่อยแกะกินไปหมดครึ่งกล่องละ
ใจแอน
แป้งมันกรอบคนละแบบกับบ้านเราอ่ะ
อ
อร่อยกืว่า
ม
มากๆ แล้วก็ซื้อรสชาเขียวมาเป็นป๊อกกี้แท่งยักษ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เพื่อนเพื่อนเอามาฝาก
อืม
เพื่อนคนญี่ปุ่นหิ้วมาฝาก
เปียโนแจ็ค
น่าจะเป็นขนมปังพายกรอบกรอบเออ
หน้าตาอย่างเงี้ย
น่ากินดี แล้วก็อีกอันที่เพื่อนเอามาฝากนะคะ อร่อยมาก
อร่อยมาก กินไปแล้วหลายอัน
แทบจะหมดกล่องแล้ว นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เหมือนอะไรบ้านเราอะเหมือนพายกรอบ เหมือนพายผีเสื้อ
อืมอืม
แต่มัน
มันหอมมันมัน
รสชาติมันเหมือนอะไรอะเหมือนปังอบเนย แต่มันหอมหวานมัน
นะ
perfect มากอะอันเนี้ยนะ ถ้าใครไปญี่ปุ่นใช้เห็นมีในสนามบินอะแนะนำซื้อมากินเถอะ
แนะน
มันหวานหน่อยแหละ แต่กินกับชาอะไรเงี้ย ฟินนี่ยังไม่ทันได้กินกับชาเลยหมดกล่องละ
ำไม่ต้องชงและชาไม่ทัน แล้วก็อันนี้
นี่เขาบอกว่าเป็นของดังมาก
มันฝรั่งใช่ไหม
คนฝากแอร์หิ้วกันเยอะมาก อร่อยกว่าจากาวี่
ของคาบี้
ซึ่ง ยังไม่ได้ลองกินเอง ก็เลยยังไม่รู้เป็นยังไง
อ๋อ
แต่ดูจากที่คนเหมาซื้อกันแล้ว เขา fix ในสนามบินนะ ให้ซื้อได้คนละแค่5กล่อง
มีจำกัดด้วยอ๋อ
แสดงว่ามันก็ต้องเลิศจริงอะไรจริง อันนี้ข้างในจะเป็นเค้กเหมือนแยมโลบางๆ วงๆ ไว้เดี๋ยวค่อยแกะเนาะ
นี่เลยโตเกียวบานาน่า
อันนี้ลายน้องยีราฟข้างในเป็นคาราเมลค่ะ
ลายยีราฟ
ส่วนรสธรรมดาเอากลับบ้านไปให้ฝากญาติพี่น้องไปแล้ว ส่วนอันนี้ข้างในก็จะเป็นสตรอเบอรี่หน้าตาคล้ายๆไอ้โตเกียวบานาน่านี่แหละ เนี่ยแหละคือขนมประมาณ
หมดแล้วส่วนหนึ่ง
20% ที่เหลือไว้กินเอง <laughs> ส่วนที่เอาไปแจกก็ขนกลับไปจันทบุรีหมดแล้วค่ะ นี่แหละ <laughs> มีแต่ขนมเอาว่าตอนออกจากสนามบินที่สุวรรณภูมิ
นะ
เจ้าหน้าที่ศุลกากรถามเลยว่า นี่ขนมทั้งหมดจริงๆเหรอ ขนมาขายหรือเปล่า บอกว่าเปล่านะคะ เป็นคนกินเก่ง แล้วก็ขนมากินเองแกะกินเลยอะ่ะ
มา
เราอยากให้ดูอันเนี้ย ใครไปซื้อมานะ มันอร่อยจริงๆอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นอะ snack for night ด้วยอะคืออะไรไม่รู้อะให้กินก่อนนอน <laughs> กินแล้วจะหลับฝันดีเอ้ยอร่อยจังเลย
มันอร่อย
เรา บังเอิญว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะรู้แค่ว่าอร่อยโอเค
รู้แต่ว่าเขียนว่า for night
อือหือ
นี่ก็ค่ำใกล้มืดแล้วอะ
อืมกินได้ละ
กินมาตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ยจะหมดกล่องละ
อ่ะ หมด
<laughs>
น่าเกลียดมากเลยอ่ะกินให้เขาดูได้ไงอ่ะ
มันอร่อยนะ
ยั่วยวนนี่โอ้
เนาะก็มีแค่นี้แหละค่ะที่ไทยช็อปมาจากญี่ปุ่น ที่ไม่เห็นก็ถือว่าโมฆะไป มีแต่ที่ไม่เห็นนะไม่มีเครื่องสำอางแล้วนะ มีแต่ขนม
ขนมแล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย
จิตแตกขนขนมมาเยอะมาก ใครไปญี่ปุ่นนะคะ บอกเลยว่า 7-Eleven คือสวรรค์ของคุณค่ะใช้ลองทุกวันอะโยเกิร์ตนมเนย พุดดิ้งในเซเว่นอร่อยมาก ทุกรสทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวไว้จะโพสให้ดูใน Blog ว่ามีขนมอะไรเลิศๆแล้วก็ควรลองบ้างสำหรับคลิปนี้ก็มาสร้างกิเลสให้ดูกันเผื่อใครไปญี่ปุ่นจะได้ช้อปปิ้งขนมมาเหมือนกันเนาะแล้วเจอกัน
อ่า เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวสิ <laughs> ก็มาสร้างกิเลสให้เขาแล้วเราก็ต้องไปชดใช้กรรมนะคะกินแล้วก็อ้วนกันต่อไป
อ่ะเหรอ แต่บอกเลยนะว่าทริปนี้กลับจากญี่ปุ่นน้ำหนักไม่ขึ้น น้ำหนักลดด้วย
อ่า
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วกรีดน้ำหนักลดไป3 ขีดอ่ะ
จ้า ก็ไม่แปลกอะนะแบกของหนักขนาดนี้เนาะ
<laughs> ของเยอะมากแท็กซี่ถึงขั้นช็อกขึ้นรถเอาขึ้นยังไงดีนะคะนั่นแหละเสร็จแล้วพอละเราก็เห่อสร้างกิเลสให้ชาวบ้านส่วนเดี๋ยวแปลงชิเซโร่จะเอาไปเล่นในเพจแจกให้1อันนะคะ
อืม
รอติดตามชมกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละบ๊ายบาย